สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาทำงานสวนยางที่อำเภอเวียงสาครับ จังหวัดน่านครับผู้ชมชมบรรยากาศครับนี่ครับรอบข้าง สวนนี้ก็มีอยู่ พื้นที่อยู่4 ไร่คุณผู้ชม ก็ผมไม่ได้กรีดเองหรอกครับ เพราะว่า ให้ญาติ <laughs> กรีดครับ <laughs> ผมคงไม่มีเวลามากรีดครับ เพราะผมก็มีเวลา บริหารเกี่ยวกับการตัดหญ้าแล้วก็เอายาง เอาผลผลิตไปจำหน่ายนะครับทำสองอย่างแค่นั้นเองครับ ไอ้กรีดยางนะผมคงทำไม่ได้แล้วเพราะว่า มัน มีสวนยาง <laughs> สวนยางพื้นที่มันมากครับ พื้นที่มันเยอะแล้วนี่เราจะมากรีดก็ไม่ได้ครับ ถ้าตัดหญ้าเนี่ยพอไหวอยู่ครับ <laughs> เอานี่ครับมี4 ไร่ครับเดี๋ยวผมก็เตรียมมานะครับนี่ครับเอาน้องเจ้าตูบมาด้วยครับนี่ <laughs> เพราะเอามาเฝ้ารถคุณผู้ชม นี่ครับ เจ้าตูบมาเฝ้ารถเพราะว่า เวลาผมไปทำงานโน้นครับไปไกลโน้นนะครับ ประมาณ300 เมตรนะครับ ไม่ได้กลับมาแล้วครับ ถ้าน้ำมันไม่หมดถังก็ไม่ได้กลับแล้วครับ เดี๋ยวเราเตรียมงานก่อนครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นหญ้าประเภทที่อ่อนๆแบบนี้คุณผู้ชม เราไม่ได้ใช้ใบมีดแล้วครับ เพราะว่าเราตัด ต้นที่ให้ ที่ ทีมงานกรีดยางก็พอแล้วครับ ออกมาประมาณสัก1 เมตรก็พอเราใช้แบบนี้เอา เพราะว่าเราถ้าใช้ใบมีดเนี่ยเพราะว่ารากต้นยางเขาโผล่ขึ้นมาครับ จะทำงานลำบากครับ สู้เราใช้สายเอ็นแบบนี้ดีกว่าครับ จะสะดวกสบายเวลาไปโดน รากยางก็ รากยางก็ไม่ช้ำนะครับ เราจะเตรียมงานนะครับคุณผู้ชม มาดูกันเลยครับว่าเตรียมงานอย่างกันอย่างไรนะครับ เราทำงานกันหน้าแล้งเนี่ยผมว่าก็สบายใจหยดหน่อยครับเพราะว่า เวลาเราเอารถกระบะเข้ามานี่รถไม่ติดลมครับ โดยปกติถ้าเป็นฤดูฝนแบบนี้รถกระบะเข้ามาแบบนี้ไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชม พอพื้นดินเปียกน้ำในรถ เข้าได้แต่ออกไม่ได้ครับ ก็ สาธิตเล็กน้อยครับคุณผู้ชม คลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ครับ บ๊ายบายครับ <laughs>